ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ กราเฟนเบิร์กคุมกลาง โกเมสแบ็กซ้าย ค่า สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงลิเวอร์พูลพบเอเวอร์ตัน พรีเมียร์ลีกกลับมาแล้วโดยวันเสาร์นี้หงแดงลิเวอร์พูลมีคิวลงเตะคู่แรกเลย เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งจะเปิดบ้านทำศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์กับเอเวอร์ตันที่ชนะ สองจากสาม เกมหลังสุด และนี่คือชุด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในระบบ สี่ สาม สาม ที่กุนซือเจอร์เก้น คล็อปป์น่าจะเลือกใช้สำหรับเกมนี้ที่แอนฟิลด์อ้างอิงจาก this is anfield dot com ผู้รักษาประตูอลิสซอนเบเกอร์ ยอดโกชาวบราซิเลียนวัย สามสิบเอ็ด ปีพร้อมเหมือนเดิม เตรียมลงเฝ้าเสาให้ลิเวอร์พูลเป็นนัดที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด แบ็กโฟเทนอเล็กซานเดอร์โน อิบราฮิมาโคนาเต้ เฟอร์กิลฟานไดคอสตาซิมิคาส หรือโจโกเมส ตำแหน่งแบ็กขวาตกเป็นของอเล็กซานเดอร์อาโนอย่างแน่นอน เช่นเดียวกับคู่เซนเตอร์แบ็กที่จะเป็นโกนาเต้กับฟานไดส่วนแบ็กซ้ายถือว่าน่าสนใจอย่างมาก เนื่องจากจะไม่มีแอนดรูโรเบิร์ตสันที่เจ็บไหล่ต้องผ่าตัด ซึ่งนั่นทำให้โอกาสคงตกเป็นของตัวสำรองอย่างซิมิคาส แต่ตามกระแสข่าวอาจมีเซอร์ไพรส์ เพราะแว่วๆว่าโกเมสเป็นตัวเลือกของคล็อปสำหรับตำแหน่งนี้เช่นกัน แดนกลางโดมินิค โซบอสไล อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ ไรอัน กราเฟนเบิร์ก หรือฮาวิเอลเลียต กราเฟนเบิร์กมีแนวโน้มได้สตาร์ตตัวจริงครั้งแรกในเกมพรีเมียร์ลีก โดยจะประสานงานในแผงมิดฟิลด์ร่วมกับโซบอสไลและแม็ค อัลลิสเตอร์ แต่ถึงกระนั้นคล็อปอาจเลือกให้เอลเลียตเป็นตัวจริงเช่นกัน ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นคนที่จะหลุดจากทีมไปก็คงหนีไม่พ้นกราเฟนเบิร์ก ส่วนวาตารุเอนโดต้องทำใจรับบทตัวสำรองไปก่อน ขณะที่ติโก้อาคันตารากับสเตฟานบายสติดยังคงไม่พร้อมคืนสนาม แนวรุกโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ดิโก้โชตา หรือดาร์วิน นูนเญซ หลุยส์ ดิอาซ ซาลาห์ขาดไม่ได้อยู่แล้วการันตีตัวจริงริมเส้นฝั่งขวาเช่นเคย หากไม่เจ็บไม่ป่วย โดยที่มีดิอาซลุยฝั่งซ้าย เพราะโคดี้กาโกสภาพความฟิตยัง ห้าสิบ ห้าสิบ ส่วนหน้าเป้ามีโอกาสที่เป็นโชตา แต่ถ้านูนเยสอยู่ในสภาพที่พร้อมลงเล่นตั้งแต่วินาทีแรก มันก็มีความเป็นไปได้ที่คล็อปจะเลือกใช้งานนูนเยสก่อนโชตา แต่ละแมตช์หนักหนาสาหัส เปิด สิบแปด เกมที่ลิเวอร์พูลต้องขาดแอนดรู โรเบิร์ตสัน ร็อบโบถือเป็นฟูลแบ็กตัวหลักของทีมมายาวนานนับตั้งแต่เจอร์เก้น คล็อปป์เข้ามากุมบังเหียน และเป็นหนึ่งในผู้เล่นคีย์แมนของทีม แต่แน่นอนการที่นักเตะได้รับบาดเจ็บจนถึงขั้นต้องขึ้นเขียงผ่าตัด ส่งผลกระทบอย่างหนัก และเป็นเรื่องที่กุนซือชาวเยอรมันต้องรีบหาทางแก้ไขอย่างเร่งด่วน สำหรับตอนนี้คล็อปต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในตำแหน่งแบ็กซ้าย โดยมีออปชั่นไม่ค่อยเยอะนัก เพราะมีแค่คอสตาซิมิคาสกับโจโกเมสที่เป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์ ส่วนลุคแชมเบอร์เป็นเพียงแค่ดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีเท่านั้น การขาดโรเบิร์ตสันถือว่าเป็นเรื่องเสียหายมากๆ เนื่องจากทีมจะไม่มีเขานานถึง สิบแปด เกม และมีถึง สี่ แมตช์ที่สำคัญมากๆ เพราะทีมต้องดวลกับ Big Four ได้แก่แมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อาร์เซนอล และนิวคาสเซิลยูไนเต็ด งานนี้บรรดาสาวกเดอะคอปคงอยากรู้ว่าลิเวอร์พูลต้องขาดโรเบิร์ตสันในเกมไหนบ้าง นอกเหนือจาก สี่ เกมที่กล่าวข้างต้น ต้องลองไปเช็คกันเลยดีกว่า เปิดเกม สิบแปด แมตช์ที่ลิเวอร์พูลจะไม่มีแอนดรูโรเบิร์ตสันลงสนาม ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เอเวอร์ตัน รายการเหย้าพรีเมียร์ลีก ยี่สิบหก ตุลาคม ตูลูสรายการเหย้ายูโรปาลีก ยี่สิบเก้า ตุลาคม นอตติงแฮมฟอเรสต์รายการเหย้าพรีเมียร์ลีก หนึ่ง พฤศจิกายนพบบอร์นมัธรายการเยือนคาราบาวครับ ห้า พฤศจิกายนพบลูตันทาวน์รายการเยือนพรีเมียร์ลีก เก้า พฤศจิกายนพบตูลูสรายการเยือนยูโรปาลีก สิบสอง พฤศจิกายนพบเบรนท์ฟอร์ดรายการเหย้าพรีเมียร์ลีก ยี่สิบห้า พฤศจิกายนพบแมนซิตี้รายการเยือนพรีเมียร์ลีก สามสิบ พฤศจิกายนพบลาสลินรายการเหย้ายูโรปาลีก สอง ธันวาคมพบฟูแล่มรายการเหย้าพรีเมียร์ลีก ห้า ธันวาคมพบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดรายการเยือนพรีเมียร์ลีก เก้า ธันวาคมพบคริสตัลพาเลซรายการเยือนพรีเมียร์ลีก สิบสี่ ธันวาคมพบอูนิยงแซงชิลัวรายการเยือนยูโรปาลีก สิบหก ธันวาคมพบแมนเต็ดรายการเหย้าพรีเมียร์ลีก สิบแปด ธันวาคมรอบ แปด ทีมคาราบาวครับ ยี่สิบสาม ธันวาคมอาร์เซนอลรายการเหย้าพรีเมียร์ลีก ยี่สิบหก ธันวาคมเบอร์ลี่รายการเยือนพรีเมียร์ลีก สามสิบ ธันวาคมนิวคาสเซิลรายการเหย้าพรีเมียร์ลีก แอล เอฟ ซี ที วี รายงานว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ยืนยันไร้ปัญหาคนเล่นแบ็กซ้ายแทนแอนดรูโรเบิร์ตสันในช่วงที่เขาต้องพักฟื้นจากการผ่าตัดที่หัวไหล่ แน่นอนเรามีผู้เล่นดีๆมากมายในตำแหน่งนี้และไม่จำเป็นที่คอสตาซีมิคาสจะต้องแบกอะไรเอาไว้เพียงคนเดียวเพราะเขาเล่นในตำแหน่งนี้โดยธรรมชาติหรอกนะ เพราะเรายังคงมีผู้เล่นอย่างโจโกเมสที่สามารถเล่นได้ในตำแหน่งนี้และเขาเองก็เคยเล่นมาก่อนในสมัยเป็นดาวรุ่งหรือเพิ่งย้ายมาที่นี่ใหม่ๆแม้ก่อนหน้านี้จะเล่นในด้านขวาแต่เมื่อถึงเวลาเขาก็พร้อมที่จะเล่นในตำแหน่งนั้นอีกครั้ง และนอกจากนั้นเราก็ยังคงมีดาวรุ่งอย่างลุคแชมเบอร์มันเยี่ยมมากที่มีนักเตะอายุน้อยปรากฏตัวในทีมอยู่เสมอแต่สิ่งสำคัญก็คือต้องเป็นคอสตาสที่จะเป็นตัวจริงของทีมจากนี้ นี่น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดของคอสตาซิมิคาสแล้วจริงๆอาการบาดเจ็บของร็อบโบน่าจะต้องกินเวลาไปนานพอดูเลยและเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวเลือกแรกแล้วจากนี้ในตำแหน่งแบ็กซ้าย และหากว่าโอกาสนี้มาแล้วแต่ไม่ไขว่คว้าเอาไว้ หรือไขว่คว้าโอกาสไม่ได้ก็น่าจะเป็นจุดสิ้นสุดในความเชื่อถือของเจอร์เก้น คล็อปป์ที่มีต่อเขาแน่ๆเพราะเขาจะถูกมองเป็นตัวสำรองตลอดไปอย่างแน่นอน ยังไงก็สู้ๆคว้าโอกาสนี้เอาไว้ให้ได้และกอดมันเอาไว้ให้แน่นๆเลยกรีกสเกลเซอร์ เห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่ข่าวที่ผมหวังเอาไว้ แต่ตอนนี้โฟกัสทั้งหมดของผมไปอยู่ที่การฟื้นตัวอย่างเต็มที่และให้เร็วที่สุด ขอบคุณสำหรับทุกข้อความ ขอให้เพื่อนร่วมทีมของผมทุกคนมีสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับวันพรุ่งนี้ แอนดรู โรเบิร์ตสันโพสต์ข้อความหลังจากรู้แล้วว่าตัวเองเตรียมเข้ารับการผ่าตัดเพื่อแก้ไขอาการบาดเจ็บที่ไหล่ในเร็วๆนี้ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวของเขา หายไวๆนะแอนดี้ แล้วเราจะคิดถึงนาย กูรูฟันธงลิเวอร์พูลปะทะเอเวอร์ตันใครเข้าวินศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ คริสตันกูรูของ บี บี ซี Sport ออกมาฟันธงคู่บิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้ ซึ่งเป็นการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันคู่ปรับร่วมเมือง หงส์แดงไม่ชนะใครมาสองเกมหลังสุดจากการพ่ายต่อสเปอร์และเสมอไบรตัน ส่วนเดอะทอฟฟี่นั้นกำลังฟอร์มดีชนะสองจากสามเกมหลังสุดภายใต้การนำของชอนได อย่างไรก็ตามซัตตันก็ยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลที่มีแนวรุกอันตรายกว่าจะสามารถเอาชนะทีมเยือนได้อย่างไม่ยากเย็นโดยฟันธงที่สกอร์สองต่อศูนย์ สถิติโดยรวมของเอเวอร์ตันในการเจอกับลิเวอร์พูลค่อนข้างแย่ชนะได้หนึ่งนัดในบ้านหรือนอกบ้านนับตั้งแต่ปี สองพันสิบ ซึ่งผมก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักในตอนนี้ ผมไม่คิดว่ามันอาจจะขาดลอยหรอกแต่ผมรู้สึกประทับใจโดมินิค โซบอสไลและอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ในแผงมิดฟิลด์และพวกเขาก็มีตัวรุกพรสวรรค์มากมายแต่ก็คิดว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งเกินกว่าที่เอเวอร์ตันจะต้านทานได้ ลิเวอร์พูลเอาชนะเอเวอร์ตันได้สองประตูที่แอนฟิลด์ตลอดช่วงสองปีที่ผ่านมาดังนั้นผมจึงคิดว่าสกอร์จะออกมาเหมือนเดิมลูกสาวผมทายว่าสองต่อศูนย์ดังนั้นผมคงต้องฟังเธอ ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าสตอร์มแบดบิดในอังกฤษเตือนถึงความเป็นไปได้ในการเลื่อนการแข่งขันหลายนัดในสัปดาห์นี้สภาเมืองลิเวอร์พูลเองก็ออกมายืนยันการระงับกิจกรรมกีฬาทั้งหมดในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนื่องจากมีฝนตกอย่างต่อเนื่องจากที่ผ่านมาคาดว่าฝนจะตกต่อเนื่องช่วงเย็นวันศุกร์จนถึงช่วงเช้าตรู่ของวันเสาร์ สำหรับทีมลิเวอร์พูลพวกเขากำลังเตรียมที่จะเปิดบ้านแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันเพื่อนร่วมเมืองและเจ้าหน้าที่หวังว่าสภาพอากาศจะดีขึ้นจนกว่าการแข่งขันจะเริ่มในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเวลาไทย สิบแปดนาฬิกาสิบสามนาที เจมี่คาร์เกอร์เองก็พูดถึงสภาพอากาศที่ค่อนข้างไม่ดีในเมอร์ซี่ไซด์ในตอนนี้เช่นกันแต่คาดว่าเกมการแข่งขันน่าจะดำเนินต่อไปได้โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ คริสเตียนฟอกจากสปอร์ตบิลยังคงยืนยันจามามูซิล่าปีกดาวรุ่งจากเบมินิกคือเป้าหมายในการเสริมทัพอันดับหนึ่งของสโมสรลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์หน้า ตามรายงานจากนักข่าวระดับ tier หนึ่งของสปอร์ตบิลยังคงยืนยันว่าจามามูซิล่าคือผู้เล่นที่เจอร์เก้น คล็อปป์ให้ความสนใจมากที่สุดและมีโอกาสที่เขาจะเข้ามาเป็นตัวแทนของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ถ้าเขาตัดสินใจย้ายออกจากทีมไป แต่ถ้าหงแดงไม่สามารถคว้าตัวโมซิล่ามาได้ เป้าหมายรองของพวกเขาก็คือลีลอยซาเน่ปีกตัวเก่งของเสือใต้อีกหนึ่งคน แม้ว่าก่อนหน้านี้ทั้งฟิลิปเคสเลอร์และมาเนลบองสองนักข่าววงในไบเยิร์นมิวนิกจะออกมายืนยันว่าโมเซล่าต้องการอยากที่อยู่กับทางบาเยิร์นต่อไป แต่ดูเหมือนว่าอนาคตของเขาก็ไม่แน่นอนเช่นกัน เนื่องจากเวลาลงเล่นที่เพียงพอก็เป็นส่วนสำคัญในการตัดสินใจของเขาเหมือนกัน ฟาบิโอ คาร์วัลโญเส้นทางที่ต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อกลับไปทวงตำแหน่งกับลิเวอร์พูล ฟาบิโอ คาร์วัลโญเพลย์เมเกอร์อนาคตไกลชาวโปรตุเกสของลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากหลังย้ายจากหงแดงไปเล่นแบบยืมตัวกับ อาร์ บี ไลป์ซิกในฤดูกาลนี้ ดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีย้ายจากฟูแล่มมาเล่นกับลิเวอร์พูลแบบไม่มีค่าตัวเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว แต่ไม่สามารถสอดแทรกเข้ามาอยู่ในทีมตัวจริงของกุนซือเจอร์เก้น คล็อปป์ได้ และต้องโดนปล่อยให้ไปหาโอกาสลงสนามกับไลป์ซิก อย่างไรก็ตามในอดีตที่ผ่านมาคาร์วัลโญได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักเตะอายุน้อยมากพรสวรรค์ โดยย้อนกลับไปในปี สองพันสิบสาม ในระหว่างที่สโมสรเบลแฮม เอฟ ซี ฝึกซ้อมกันตามปกติ เกรก คัตเวลผู้ก่อตั้งและผู้อำนวยการของสโมสร ได้ทำสิ่งที่หลายคนไม่คาดคิดก็คือ การพาแข้งเลือดฝอยทองเข้ามาทดสอบฝีเท้ากับทีมเยาวชน ครัตเวลเล่าว่าตอนนั้นผมอยู่กับโค้ชอีกคน และปกติแล้วเราจะไม่ปล่อยให้คนไม่เกี่ยวข้องมาในสนามซ้อมอันขาด ถ้าคนคนนั้นโดยไม่รับการติดต่อกับสโมสรอย่างเป็นทางการ แต่เราให้โอกาสฟาบิโอได้ลงสนามและภายใน สามสิบ วินาที คุณจะเห็นว่าเขาเหนือกว่าเด็กคนอื่น ผมมองไปที่โค้ชอีกคน และเราทั้งคู่ต่างก็พูดว่า ว้าว เด็กคนนี้สุดยอดจริงๆ คาร์วัลโญเคยฝึกฟุตบอลกับเบนฟิก้า สโมสรดังลีกโปรตุเกสบ้านเกิด จากนั้นพ่อแม่ของเขาก็ย้ายมาอยู่ในอังกฤษ และครัตเวลก็มอบโอกาสให้เข้าร่วมทีมเยาวชนของเบลแฮม ครัตเวลเล่าต่อว่าเขามีคุณภาพที่ก้าวมาเป็นนักเตะชั้นนำได้แน่นอน เขามีเทคนิคที่ยอดเยี่ยม มีความสมดุลทางร่างกาย และก็รวดเร็วมากด้วย เขาเป็นเพลย์เมเกอร์หมายเลขสิบโดยธรรมชาติจริงๆ ครัตเวลกล่าวว่าเรารับมือกับความสนใจจากสโมสรต่างๆ เพราะครอบครัวของเขารู้สึกกดดัน จากการที่ทีมเหล่านั้นติดต่อมา พวกเขากำลังคิดหนัก แต่มันเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับเขาที่จะย้ายทีม และผมคิดว่าฟูแล่มดูเหมือนจะเป็นสโมสรเหมาะสมที่สุด ทีมเยาวชนของฟูแล่มยอดเยี่ยมมากๆ และยังคงสุดยอดอยู่จนถึงทุกวันนี้ พวกเขาเป็นหนึ่งในอะคาเดมี่ที่ดีที่สุด และเรารู้สึกว่าฟาบิโอน่าจะมีโอกาสที่ดีที่นั่น ฮิวเจนกินผู้บริหารของฟูแล่มในตอนนั้น ก็เป็นคนดีมากๆ และสร้างนักเตะอย่างแพทริกโรเบิร์ตและไรอันเซสยงมาแล้ว หลังจากเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพกับฟูแล่มในปี สองพันยี่สิบ คาร์วัลโญก็ค่อยๆพัฒนามาเป็นกำลังสำคัญของทีม และช่วยพาพลพรรคเจ้าสัวน้อยภายใต้การนำของกุนซือมาโกซินวา คว้าแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพ พร้อมเลื่อนชั้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกสำเร็จ หลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับฟูแล่มนั้นลิเวอร์พูลก็ไม่รอช้าที่จะดึงตัวคาร์วัลโญมาร่วมทีม โดยปีแรกของหงแดงเจ้าตัวมีโอกาสลงเล่นไปรวมทุกรายการ ยี่สิบเอ็ด เกม ซัดไป สาม ประตู ก่อนจะโยกไปเล่นกับไลป์ซิก คาร์วัลโญมีเวลาหนึ่งฤดูกาลเพื่อพัฒนาฝีเท้ากับไลป์ซิก ซึ่งหากได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ และมีประสบการณ์มากขึ้นนั้น บางทีเขาอาจจะกลับมาแย่งตำแหน่งตัวจริงในทีมลิเวอร์พูลก็เป็นได้ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ